จ้ะ
ที่มองหา ในการ รดน้ำสวน
ค่ะ มันคุ้มค่าอยู่เนาะอ้ายเนาะ
คุ้มค่าบ่ต้องไปสูบซื้อเครื่องสูบน้ำให้มันยาก
ลงทุนเทื่อเดียว
ลงทุนทีเดียวว่าแต่มีแสงแดด
เขาเอิ้นว่ามีแดดต้องมีน้ำ
ครับมีแดดมีน้ำ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะพบพ้อกับหมอลำทำเกษตรอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์สูบน้ำแบบเคลื่อนที่เร็ว ประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน ลดค่าใช้จ่าย พิกัดอยู่บ้านนาเจริญ ตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นแปลงโคกหนองนาของคุณสิมสาทองโบราณ เพิ่นเฮ็ดมาบ่ทันได้หลายเดือนค่ะพี่น้อง แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือน้ำที่เอาขึ้นมาหดผักนางอ่างหญ้าหดต้นไม้ต้นไหลนั่น เป็นการลำบากเพราะว่าพื้นที่โคกหนองนาระดับน้ำอยู่ต่ำ แล้วก็น้ำชลประทานบ่สามารถสิขึ้นไปเทิงคันคูได้ จั่งได้มีการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์โดยใช้เป็นระบบใส่รถซุกค่ะพี่น้อง ใส่รถยู้ ยู้ไปหม้องใดก็ได้ ก็เลยเอิ้นเพิ่นว่าการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์แบบเคลื่อนที่เร็ว ช่วงที่ใช้งานอยู่นี่คือเวลา5 โมงแลงล่ะค่ะพี่น้อง ข้อดีของการใช้แผงชุดสูบน้ำแบบเคลื่อนที่ก็คือการขนย้ายง่าย ประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน อยากเอาไปหม้องใดก็ได้ ลงทุนเทื่อเดียว ปัญหาจุกจิกสิบ่ค่อยมี เปิดน้ำถิ้มไว้แล้วก็หนีไปเฮ็ดเวียกหม้องอื่นก็ได้ ในแปลงโคกหนองนาอ้ายเพิ่นเนื้อที่3 ไร่ปลูกเต็มเบิดล่ะค่ะ สาเหตุที่อ้ายเพิ่นเอาชุดสูบน้ำเคลื่อนที่เร็วมาใช้ก็คือ เครื่องสูบน้ำเพิ่นนั่นมันตาย พอดีเพิ่นขับรถผ่านเห็นหมอลำทำเกษตรยู้รถซุกยู้กลับไปกลับมาใส่แผงเพิ่นก็เลยจอดเบิ่งแล้วก็สอบถามคุณภาพการใช้งาน ไปเบิ่งการใช้ไปเบิ่งเวลาน้ำขึ้นขึ้นส่ำใด สอบถามราคา ถามว่าคุ้มค่ากับเงินเฮาที่เสียไปบ่ พอเพิ่นไปทำความเข้าใจแล้วเรียบร้อย เพิ่นก็ตัดสินใจสั่งซื้อเลย ก่อนซื้อแผงโซลาร์เซลล์อ้ายเพิ่นเว้าให้ฟังว่าน้ำบ่พอใช้ต้นไม้ต้นไหลเหี่ยวเบิดบ่ทนแต่สิซื้อน้ำมัน น้ำมันก็แล่นขึ้นซุมื้อซุมื้อเพิ่นว่า แปลงโคกหนองนาแปลงนี้เจ้าของเพิ่นเดินระบบท่อแบบสนามไว้เลยค่ะพี่น้อง ท่อแบบสนามย้ายได้ตลอดเวลาตามต้องการ เพราะว่าบ่มีการติดกาว ข้อดีของการบ่ติดกาวอ้ายเพิ่นว่าย้ายท่อเอาไปหม้องใดก็ได้ถ้าต้นไม้เฮาใหญ่เต็มที่แล้วก็เอาออกเพิ่นว่าก็เอาท่อไปเฮ็ดอย่างอื่น แปลงนี้เพิ่นใส่สปริงเกอร์ทุก2 เมตรค่ะ เอาให้น้ำแบบทั่วถึงไปเลยเพิ่นว่า จั่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่น้อง โคกหนองนาผู้ที่ต้องการประหยัดแรงงาน ประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่าย ต้นไม้ต้นไร่ถ้าเพิ่นพอน้ำการเจริญเติบโตของเพิ่นก็เต็มที่บ่แคะแกน เนื้อไม้ก็ดี ดินก็ซุ่ม ในแปลงนี้เจ้าของเพิ่นขยันแรงค่ะพี่น้องเทิงผัวเทิงเมียย่างอยู่เบิดมื้อแล้วก็เป็นแปลงที่เห็นความแตกต่างได้ไวเอิ้นได้ว่ามาแต่ละเที่ยวสิเห็นการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เจ้าของเพิ่นมีการห่มดินนำเด้อพี่น้อง เอิ้นได้ว่าเปิดตำราใส่เลยทีเดียว
750 วัตต์ เอาที่ใส่แผงเดียวก็ได้ที่ใส่สองแผงก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำตื้นประเภทจังซี่ครับใส่แผงเดียวก็พอครับ เพราะว่าเขาผลิตสามารถผลิตได้สูง นี่ เวลาใกล้ค่ำแล้วครับเบิ่ง พระอาทิตย์
สิ5 โมงแลงล่ะ
ครับ ออกซ้ำนี่ถ้ากลางเว้นก็ออกแห้งกว่านี้ครับ
โมโน่เนาะจ้ะ
ครับเป็น mono ครับ mono half cell
แห้งกลันนะที่หันมันพอหัวทอ
ดันจนท่อโกงหงนงเลยแม่นบ่
บ่ได้ค่ากาวเท่ายังนะ
ท่อหลุด
ท่ออัน
ถ้ามันดันแห้ง
ท่อซุบกันไว้ซื่อๆแม่นบ่อ้าย
แม่นถ้ามันดันแห้งก็มันสิรุดถ้าน้ำมันแห้ง คือ
ปล่อยสปริงเกอร์แต่ละเทื่อนี่ปล่อยเทื่อละ
ทอขอยังนี่บ่ได้
จักโต
20 20โตขึ้นเนี่ย
20 โต20 กว่าโตขึ้นว่าซั่น
คือสปริงเกอร์บ่ได้ทากาวเพราะเม็ดมีแต่จับทุบทุบทุบเลย
อ๋อแบบเคลื่อนไหวได้แม่นบ่
แม่นคันม้างก็ถอดถอดถอดออก
โอ้เฮ็ดดีเนาะ
บ่ได้ทากาวเพราะเม็ด หัวมันก็ทุบออกไปซื่อ
เอาแบบเคลื่อนที่เลย
แม่นยาม
มักหม้องใดก็ถอดหม้องหั้น
แม่น
เขาเอิ้นว่าสปริงเกอร์สนามเนาะอ้าย
แม่นยามมัน เช้าใส่ก็คือเก็บ ว่าวครับเครื่อง ปล่อยลง
ตัวนี้ระบบ
มาตั้งแต่ใช้แผงโซล่าร์เซลล์นี่คุ้มค่าบ่อ้าย
โอ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดเลยมันเป็นจั่งใด
หดสวนหดหยังบ่ได้ยากเลย
มันบ่ได้อั่นเปลืองเราเลยว่าติ
แม่น
เปิดถิ้มไว้อย่างนี้เฉย
เผยย่างหนีเสย
บัดยามมื้อแลงเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะอ้ายปิดเบรกเกอร์ลงซื่อซื่อบ่
แม่นยามมันมาปิดเบรกเกอร์ลง
คันยามฝนตกฟ้าร้องก็ซุกเมือบ่
โอ้ยก็ไว้นี่แหล้วปิดเบรกเกอร์ลง
โอ
มันก็บ่ทำงานแล้ว
้ จักแล้วล่ะว่าแม่นฝนตกฟ้าร้องซุกเมือ
โอ้ยบ่
ตัวนี้เป็นรถเคลื่อนที่แม่นบ่อ้าย
รถเคลื่อนที่
โอ้ ผลิต
ยาม
ผลิตอั่น
ที่ไป หด
ไฟฟ้าเคลื่อนที่ผลิตอั่น ปั๊มน้ำเคลื่อนที่
แม่น
โอ้
ยามสิไปหดสวนเทิงบ้านก็จั่งสูบไป มีสองหม้อง
แสดงว่ารถซุกนี่คันนี้เป็นรถซุกเฉพาะทางติซั้นอ้าย
แม่น เพราะว่าต้องสูบไปเทิงๆนำเพราะสวนเทิงมันน้ำคลองเข้าบ่ได้
อ๋อ ประหยัดเวลาเราเนาะอ้ายเนาะ
ประหยัดเวลา
ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายนำ เปรียบเทียบกันกับอั่นตอนเราซื้อน้ำมันสูบน้ำเป็นจั่งใดอ้าย
ไว้ อาทิตย์ละ200เนาะ
ซื้อน้ำมันแล้วก็ยังได้ซื้ออันน้ำมันเครื่องใส่อยู่ว่าติ
โอ้ยมันเครื่องซะอีกแถมกับเครื่องตายได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ยังบ่ได้ซ่อมอยู่
<laughs> คันเครื่องบ่ตายแล้วสิบ่ซื้ออันแผงบ่
ว้ายบ่แล้ว
เสยอยู่ว่าติ
เสียอยู่
เออ คันฮู้แนวนี้ซื้อแต่โดนแล้วว่าติ
โอ้ยซื้อแต่โดนแล้ว
คุ้มค่าเนาะอ้ายเนาะคุ้มค่า ประกอบก็ง่ายเนาะ
บอกง่าย
ประกอบก็ง่ายใช้ก็ง่ายหัวสวนเราก็อุดมสมบูรณ์
ง่าย
โอเคขอบคุณมากขอบคุณหลายๆอ้ายที่ให้ความรู้
ครับผม
ค่ะมันเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งให้กับ พี่น้องเกษตรกร
เศร้าโคกหนองนา
จ้ะ
ที่มองหา ในการ รดน้ำสวน
ค่ะ มันคุ้มค่าอยู่เนาะอ้ายเนาะ
คุ้มค่าบ่ต้องไปสูบซื้อเครื่องสูบน้ำให้มันยาก
ลงทุนเทื่อเดียว
ลงทุนทีเดียวว่าแต่มีแสงแดด
เขาเอิ้นว่ามีแดดต้องมีน้ำ
ครับมีแดดมีน้ำ
ลงทุนเทื่อเดียวจบเลยเนาะเอาขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆอ้าย
เลย ครับผม
จ้าขอบคุณจ้า